อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อู๋เหวยสามารถหล่อเลี้ยงและปกปักรักษาผลบุญในนาจิต อู๋เหวยคือสภาวะที่ไม่มีตัวฉันไปกวนใจให้ขุ่นมัว ดังนั้นเมื่อจิตมั่งคั่งอิ่มเอิบ ย่อมแบ่งปันออกไปได้โดยธรรมชาติ มิได้ตระหนี่หรือแล้งน้ำใจอีกแล้ว สิ่งที่ตนสันทัดย่อมทำได้ดีโดยสัญชาตญาณ และไม่หลงในความสามารถของตน หากคนเรามีจิตที่คับแคบ จิตอันขาดแคลน ย่อมมิอาจรองรับโชคลาภได้ หากผยองตน จิตที่โง่เขลาไม่อาจควบคุมพรสวรรค์ที่มี ทุกสิ่งที่สวรรค์มอบให้ ล้วนมีไว้เพื่อนำไปรับใช้สังคม เมื่อใช้อู๋เหวยหล่อเลี้ยงนาจิต ย่อมเพาะปลูกนาบุญได้อย่างกว้างใหญ่ไพศาล เมื่อมีอู๋เหวยที่มักน้อย ทั้งกายและใจย่อมเป็นอิสระ ยิ่งไล่ล่าสิ่งภายนอกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพันธนาการตนเองมากเท่านั้น เราต่างก็เป็นปุถุชนธรรมดา ไม่จำเป็นต้องสรรสร้างความยิ่งใหญ่ เพียงแค่หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งลาภยศชื่อเสียงก็เพียงพอแล้ว นี่คือสภาวะเหนือวัตถุ เราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้วิชามากมาย เพียงแค่ไม่ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านรบกวนจิต ชีวิตก็สามารถก้าวจากปุถุชนสู่อริยบุคคล เมื่อกิเลสปะทุขึ้นมา จงเฝ้ามองอย่างสงบ อย่าด่วนไล่ตาม เพราะเมื่อลมสงบ คลื่นย่อมสงัด ฝึกฝนอู๋เหวยในโลกโลกี อันฟุ้งซ่านปรุงแต่ง ดับได้ที่ไหน ที่นั่นคือแหล่งพักใจ ดังนั้นผู้ไร้ความอยาก ย่อมเป็นอิสระ ผู้มีจิตอู๋เหวย ย่อมเป็นสุขเสรี อรุณสวัสดิ์ ชีวิตนี้ครึ่งหนึ่งคือความเรียบง่ายของปากท้อง อีกครึ่งหนึ่งคือความฝันอันยิ่งใหญ่ หากหยอดเกลือสักนิดก็จะเค็ม เหยาะน้ำหวานสักหน่อยก็จะหวานฉ่ำ จะปรุงรสชาติของชีวิตแบบไหนอยู่ที่มือเรา สวิตช์ของความผาสุกอยู่ในน้ำมือของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด